สวัสดีค่ะเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับอ้อมอังคณานะคะ วันนี้อ้อมจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่าในกระเป๋าของอ้อมเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ วันนี้เรามาทำงานสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ บทค่ะ ตั้งใจมากนี่ทำการบ้านเลยนะว่าเรามีซีนไหนบ้างซีนไหนถ่ายไปแล้วบ้างจ้างได้นะคะละครเรื่องไหนที่ขาดตัวแสดงก็เรียกได้เลยค่ะ เวลาเราทำงานเราก็ต้องใช้โทรศัพท์นะคะ นี่ก็คือสายชาร์จที่พกมา นี่ห้ามหายนะคะ หายไม่ได้ใครขโมยไปนี่คือรู้เลยแล้วก็2 เมตรนะจ๊ะ2 เมตรแต่ขออวดกระเป๋าก่อนได้ไหมกระเป๋านี้เป็นของ CS7 นะคะ เห็นหรือยังเอ่ยสามารถซื้อได้ที่ TikTok บักกะบูนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่เอาไว้หิ้วไปหน้าเซตนะคะมีแต่ของจำเป็น มีกุญแจรถนะคะ มี power bank ลูกอมนะคะพกเงินสดมา 200 บาท เรามากองไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะคะ มีลูกอม มีลูกอม มันชอบดูว่าหมดยังนะ แล้วก็ซื้อมาใหม่อะไรเงี้ย น้ำหอมเป็นแบบเซ็กซี่หน่อยๆให้คนที่เข้ามาแล้วมันรู้สึกแบบ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นครีมกันแดดเป็นตัว test นะคะ ที่อ้อมกำลังทำกับการนัทชานี่รอได้เลยดีแน่นอน เรากำลังพัฒนาสูตรขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ที่เหลือก็คือของจำเป็นทั้งนั้นเลยนะ ขนมล้วน ขนมล้วน คุณผู้ชมมีหลายอย่าง ก็คือใครหิวอ่ะ ครบ เวลาเราไม่มีอ่ะเราจะโหยหา แต่เวลาเรามีอ่ะเราจะไม่กิน เราไปแย่งหน้าเซตจนผู้กำกับบอกว่าชอบแย่งของผู้กำกับ ใช่แล้วก็ รวม มันมีรวมอีกแล้วอ่ะ มีแปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็ไหมขัดฟัน ครบ ก็คือหลงป่าไม่ต้องกลัวตายอ่ะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังถ่ายละครอยู่เลยนะคะ กับเรื่องโอป้าลัมซิ่งรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็น่าจะได้ชมเร็วๆนี้ค่ะ